สโนบอลยังศูนย์นะครับ น้องลูฟี่มี1คิว น้องฮอปเปอร์มี2คิวครับ น้องนุก3คิว นี่กำลังบวกกับใครเอ่ย อ้าว โดนไปแล้วครับ โดนน้องอะไรอะน้องท่านปั๊ม โอเค วันนี้เขาปรับแล้วนะ วันพุธที่แล้วอ่ะ คนโดนยิงอ่ะ แต่มันสลับซีนไปใครไม่รู้ ไม่ใช่คนที่ยิงนะครับ เขาแก้ละ น้องมังกี้นีออน1คิวนะครับ AZ0 AG02 ครับ ยังคงศูนย์นะครับ น้องอโลนเอแทน น้องเทพแสนดีบอกจบแล้ว อ๋อ น้องเทพแสนดีคงเอาอีกตัวมาเล่นมั้งครับ แต่พี่ไม่เห็นชื่อหวังปี้นะครับ น้องเขาคงเอาตัวหลักมาเล่น นี่น้องเนสวัสดีครับ G2G Pan เดี๋ยวพี่ขออ่านแชทแล้วก็กดนี่ไปรัวๆครับ <coughs> ได้กี่เพชร ได้172เพชรครับโทษครับ โอเค ตอนนี้ผมเข้านะ อ๋อ น้องคิดทะลุ ABC โอทาคุยิงผม อ๋อครับ น้องออยลี่ มีกี่ตาครับพี่ จนจบสตรีมครับ ลุงนภาเต อีกตาไหมพี่ ใช่ครับ เดี๋ยวพี่จะนั่นไปเรื่อยๆครับ สร้างห้องไปเรื่อยๆ เทพแสนดีผมเลี้ยว12แล้วดีใจจริงๆ <laughs> โอเคครับ 11 ก็ได้แล้วครับ <coughs> ได้กี่เพชร น้องนิรันดร์แซ่ท่อ ได้142เพชรครับ 172ครับ แจกครับ น้องแจนแพน วันนี้คอแห้งแป๊บนะครับ <coughs> เฮ้ยน้องเขาเต้นรอ เดี๋ยวซับซีนก่อน <laughs> เดี๋ยวพี่มีคนมาดัก นิรันดร์แซ่ท่อ ตอบแล้วครับ แจกไหมครับ แจกครับ น้องแจนพิน อ๋อ คนลาว น้องเขาชื่ออะไรอ่ะ น้องนิดไผ่ทะ อ๋อ โอเคครับ พี่อ่านไม่ออก <laughs> น้องออยลี่ สวัสดีครับ น้องจักริดศรีราชลาลัย นิรันดร์แซ่ท่อเล่นจบแล้วแจกเพชรเลยอ๋อใช่ครับพอจบแมตช์ปุ๊บคนได้รางวัลปุ๊บพี่ก็จะแจกเลยนะครับ แจกทันทีครับ ร้อนเพชรหลังหน้าผมสร้างได้ไหม ได้ถ้าใครอยากสร้างได้ครับ แต่เอาแบบเดิมๆนะครับถ้าเป็นกระสุนไม่จำกัดกระโดดสูงกระโดดไกลนี่พี่ไม่เล่นนะครับ <laughs> เล่นจบแล้วแจกเลยเหรออ๋อใช่ครับ อยากเห็นหน้าพี่มากเอ้า น้องแคมเมอร์โดนน้องเนยิงไปครับนี่น้องไม่โบกมือ กี่เพชรครับน้องจักริด172ครับ <laughs> เดี๋ยวน้องเลื่อนดูใต้คลิปพี่แป๊บหนึ่ง มีรายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปครับ มาเดี๋ยวเราไปดูคนกันบ้างอุ้ยตอนนี้เหลือ9คนครับ ตอนนี้เหลือ9คนน้องเหนือ1คิวครับ น้องคนจริง447ยัง0ท็อปเปอร์2น้องเน1น้อง PS ซินนีออน0นะครับ น้องโออะไรเนี่ย โอ๊ตครุเหรอ3คิวครับ น้องท็อปฟินนิว1ครับ เอาเดี๋ยวดูกันครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ น้องแฟนนิวจัดไป2ครับน้องต้าโป3ครับ น้องซ้ำศพยังคง0นะครับตอนนี้เหลือ8เล่นกีตาร์ครับ พี่จะ จนกว่าจะจบ stream 5 ทุ่มครับ จนกว่าจะจบ stream ครับจัดไปยาวๆครับเพราะวันนี้วันเสาร์ครับ พี่พยายามจะไม่แช่ใครนานนะครับเดี๋ยวน้องบ่นบอกว่าแช่ปุ๊บโดนยิงทันที <laughs> เดี๋ยวพี่จะเลื่อนๆไปนะครับ ชื่อตก อ๋อชื่อตกเหรอ ขอบคุณครับโอเคตรงนี้นะเปลี่ยนไปดูท็อปเปอร์บ้างครับ นี่ เดี๋ยวพี่ว่าพยายามจะอะไรนะอัพไอชั้น10เอาข้างไม่เห็นข้างหลังอ้าวโดนน้องเหนือ ร่อยไปครับ <laughs> นี่ น้องเหนือเข้าข้างหลังครับ <laughs> น้องเน น้องเน 49เอาเป็นไปดูต้าโปรบ้างครับโอเค ซ้ำศพยังคง0นะครับ แต่จริงๆไม่เอานะครับไม่ดีซ้ำศพอะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันไม่เป็นไรครับแต่ถ้าคนที่เราไม่รู้จักนะครับอย่าไปซ้ำศพเขานะครับ <laughs> มันจะทำให้สังคมในเกมไม่สนุกนะครับ นี่ไปดูคนจริงมั้งครับ447ถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันหยอกล้อเล่นกันได้ครับถ้าสนิทกันจริงๆนะครับซ้ำกันได้เล่นกันได้ แต่ถ้าเราไม่รู้จักเขาเนี่ยอย่านะครับ <laughs> อย่าซ้ำเลยมันดูไม่ดี น้องต้าโปรครับ3 คิว ซ้ำศพยังคงศูนย์ตอนนี้เหลือ6คนครับ พี่พยายามจะไม่แช่นานนะครับเพราะเดี๋ยวไปดัก stream กันครับ stream พี่ delay น้อยด้วย เดี๋ยวพี่ขอ เดี๋ยวโหมดนี้ดีกว่าเดี๋ยวปุ๊บมันสลับไวปุ๊บ ชื่อตกขอบคุณครับเล่น กี่ครั้ง ก็ได้อ๋อใช่ครับเข้ามาเล่นได้ตลอดครับ ถึงจะได้รางวัลแล้วก็กลับเข้ามาได้ครับ ได้แล้วได้อีกได้อีก เชิญครับ <laughs> แต่ไม่แน่นะครับวันข้างหน้าถ้าน้องคนไหนแบบเก่งแบบสุดๆอ่ะ ได้ที่หนึ่งทุกตาบ่อยๆอย่างเงี้ยพี่อาจจะจำกัดนะครับ แบบมีเทพมาเล่นแบบเทพสุดๆอ่ะเล่นทีไรก็ได้รางวัลตลอดอย่างเงี้ยอันนี้พี่อาจจะจำกัดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เล่นมาเนี่ยส่วนใหญ่รางวัลจะสลับกันไปนะครับจะไม่ซ้ำ เขาเข้าข้างหลัง <laughs> ใช่ครับเมื่อกี้พี่เห็นน้องหลบอยู่ที่ท่อมั้ง แล้วน้องเนไปยิงข้างหลังน้องคงไม่ทัน ไม่มีใครได้แน่นอนอ่านแชทหน่อย ก็กำลังอ่านอยู่ครับน้องแตง ผม AS ครับผมขอสร้าง พี่จะไม่รอนานนะครับถ้าเกิดใครจะสร้างเดี๋ยวบอกพี่มาครับแต่พี่มีน้องๆสร้างให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ น้องๆเขารออยู่แล้วครับ จำกัดกิวบ้าอ๋อน้องกิวบ้า ตั้งแต่พี่สร้างห้องนี้น้องเขาไม่ค่อยได้รางวัลนะครับ น้องกิวบ้าแต่เวลาน้องเขาไปโดดร่มกับพี่อ่ะเวลาเมื่อก่อนอ่ะที่พี่โดดร่มทีละ3 คน3 คนอ่ะ น้องเขาจะได้บ่อยครับ อ๋อน้องหาเพชรไปซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อผม AG ครับอ๋อน้องลุงโลด โอเคครับมาเดี๋ยวพี่ขอไปดูน้องแป๊บนึง เอาตอนนี้น้องสามศพกำลังเจอกับใครไม่รู้ครับเดี๋ยวขอดูคู่นี้ก่อนครับปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวน้องเขาเดี๋ยวเปลี่ยนบ้างปึ๊บ น้องเหนือ คนจริง447ยังคงศูนย์นะครับน่าจะบวกกับใครอยู่อ้าวน้องต้าโปร เอา อ่ะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนบ้างปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห น้องที่คนอยู่บนบ้านเอา น้องท็อปเปอร์กำลังยิงครับ ปึ๊บไปดูคนอื่นบ้างครับโอ้โหน้องเนกำลังไล่ยิงน้องท็อปเปอร์อยู่นะครับ เอา มาดูคู่นี้หน่อยครับ ดูว่าใครจะรอดชีวิตครับเอายืนเด่นๆ เอ้ยโอ้เรียบร้อยน้องท็อปเปอร์โดนน้องเนจัดไปครับ เดี๋ยวไปดูน้องคนอื่นบ้างครับเอา น้องสำศพกำลังเจอกับใครครับเอาโยนระเบิดมาแล้วน่าจะเป็นอาจารย์เหนือนะครับน้องเหนือ อ้าว กลายเป็นน้องเนครับโอ้ได้รางวัลไปนะครับ4 คิวครับ นี่นะครับ น้องเน รับไปครับเนื้อ 4 คิว เดี๋ยวแชทรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่อาจจะไม่ได้อ่านแชทพี่ต้องไปเติมเพชรให้น้องเขานะครับปึ๊บ มาคนแรกกลายเป็นน้อง เนครับ เอา หายไปไหน น้องเน999น้องเน999อยู่ไหนเนี่ยพี่ทำไมไม่เห็น เอ๊ะเป็นเพื่อนพี่หรือเอ้ยเดี๋ยว999เนนี่หรือเปล่า49เดี๋ยวนะ พี่เชิญน้องเขาก่อนเดี๋ยวพี่ย้อนดูแป๊บหนึ่ง น้อง99เน49อ๋อใช่ละใช่ละครับ
ครับพี่
โอเคมาใครจะเข้ามายืน
ผมได้ไหมพี่
ฮะน้องเนได้ที่หนึ่งครับเดี๋ยวพี่ให้เพชร
ผมได้ไหมครับพี่
คนไหน น้องเนได้คนเดียวครับ ที่หนึ่ง4 คิวนะครับ ที่หนึ่ง4 คิวคือน้องเนนะครับ
ส่วนผมไม่เกี่ยวนะครับ <laughs>
อ๋อ ครับครับอ๋อใช้ระเบิด
ผมไม่ได้เข้าเขาไม่ทัน
อ๋อใช้ได้หมดครับ
โอ้โหไม่น่าเลย
คื อ พี่สร้างห้องอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนเราไปโดดร่มอะครับธรรมดาเลยเก็บอะไรได้ก็ใช้ไปเลยครับ มันจะจำกัดครับ
โอ้เล่นโคตรเยอะ
เดี๋ยวพี่แจกเพชรให้น้องเขาก่อนนะครับ น้องเน นี่ Copy UID ครับ เดี๋ยวนะครับ รอสักครู่ คนในแชทรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่ขอแจกเพชรก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับ
เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอ
หรอลง
โอเคครับ ได้ละ ในแชทรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่เติมเพชรให้น้องก่อน ถ้าพี่ไม่ได้อ่านแชทขอโทษด้วยนะครับ พัด น้องก่อนถ้าพี่ไม่ได้อ่านแชทขอโทษด้วยนะครับ 999ใน49ถูกต้องครับ172เดี๋ยวพี่เข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่ง
เป็นคน ดัง
ยินดีกับน้องเน 49 ด้วยนะครับ เพชรไปแล้วนะครับ ยินดีกับน้องเน 49 ด้วยนะครับ เพชรไปแล้วนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่ได้แล้วเล่นเล่นได้อีกไหมพี่
อ๋อได้ครับได้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับ
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ยินดีครับ มา